พร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รัตนะตะเยปมาเทนะ ทวาระตะเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนพันเต รัตนะตะเยปมาเทนะ ทวาระตะเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวาระตะเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนพันเต หากข้าพเจ้า ได้กระทำความประมาทพลาดพลั้งอันใด ในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ และในพระอาจารย์ ขอท่านได้โปรด อโหสิกรรม ในความประมาท ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ
ก้มๆลง
พนมมือไว้ก่อนนะคะ
มายกมา
ถวายพานดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็โน้มตัวลงมาค่ะโน้มตัวลงมาค่ะ
เอวังโหตุเอวังโหตุโยจะปุเพปมัชชิตวาปภาโสนปมัสสติโสมังโลกังปภาเสติอาภามุต ยัสสะปาปังกตังกัมมังเอนิ โสมังปภาเสติอาภามุตโตวจัน อภิวาทนะสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลัง
ขมามะพันเต
เตรียมที่กรวดน้ำนะ อย่าเอามือไปลองนะอย่าเพิ่งไปล้างมือ พระยถาเนี่ยกรวดให้ผีนึกถึงผู้ตาย พอว่าพระสัพพีติโยเนี่ยเทน้ำให้หมด นึกถึงผู้ยังมีชีวิตอยู่ลูกหลาน คือขั้นตอนการ กรวดน้ำเพราะคนก็ยังไม่รู้อยู่เยอะ และอย่าเอามือไปลองไปล้างอย่าเพิ่งล้าง ตอนนั้นนะ เสร็จแล้วค่อยไปล้างมือ น้ำสกปรก จะไปให้ปู่ย่าตายายกิน ก็ไม่กิน มันสกปรกใช่ไหม มือเราสกปรกที่สุด ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง มาเอาน้ำมนต์มาโยมเดินมาเองนะ โยมขยับมาใกล้ๆเลยมา ใครอยากได้น้ำมนต์ มาใกล้ๆ ใกล้ๆ เนี่ย นั่งอยู่ที่เดียวเลย <laughs> ต้องขยับบ้างยืดเส้นยืดสายจะได้เดินไป เวียนเทียนอยู่ใช่ไหม แต่ว่าปู่ย่าตายายคงไม่ไปเนาะ คือ พอหลวงตานะถ้าคำไหนถูกใจให้สาธุดังๆนะ ถ้าไม่ถูกใจเงียบเลย คือตั้งใจรับเอาจริงๆ สาธุ สาธุพุทธบูชามหาเตชะวันโตขอเดชะการบูชาคุณพระพุทธเจ้าจงเป็นสิ่งนำมาซึ่งเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ธรรมบูชามหาปัญโยขอเดชะการบูชาคุณพระธรรมเจ้าจงเป็นสิ่งนำมาซึ่งสติปัญญาอันยิ่งใหญ่ สังฆบูชามหาโภควโหขอเดชะการบูชาคุณพระสงฆ์เจ้าจงเป็นสิ่งนำมาซึ่งโภคทรัพย์สมบัติอันยิ่งใหญ่ สิทธิชัยโยสิทธิลาโภมหาปุญโญมหาลาโภมหาสุขโตภวันตุเมมิเตภาหุหติขอให้ชัยชนะจงมาเป็นของพวกท่านทั้งหลายนี้ จงเป็นผู้ประสบผลสำเร็จในธุรกิจการงาน ในอาชีพการงานทุกสิ่งทุกประการที่ประกอบและกระทำอยู่ให้สำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ จงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดปลอดภัยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ จงเป็นผู้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง จงชนะตลอด ปลอดภัยตลอด โชคดีตลอด
สาธุ
และร่ำรวยกันตลอด
สาธุ
เสียใจนะ ใครจะไม่ได้วะ รวยครับรวย ประสบผลสำเร็จในชีวิตเด้อโยมเด้อ ฝั่งไหนดีวะ ไหน จำไม่ได้ว่าหัวไหน เดี๋ยวนี้ว่าฝั่งนี้ก่อน ปั๊บ ได้ โอ้ยเดี๋ยวว่าน้ำใกล้จะหมดแล้วนะใครจะรีบก็รีบ
ศนาแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพหมู่กันนะคะถ่ายภาพหมู่เสร็จเรียบร้อยแล้วไปรับดอกบัวด้านหน้าดอกไม้ธูปเทียนแล้วเดี๋ยวเราจะเดินนำไปที่วัดเพื่อไปเวียนเทียนพร้อมกันนะคะอนุโมทนาสาธุค่ะ
โอ้ อ้าว
กระเป๋า
ปลอดภัยร่ำรวยทุกคนทุกท่านเด้อ